ฮัลโหล baby สวัสดีครับคุณผู้ชมยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ หนูอยู่ไหนคะ
ได้ยินเสียง
ฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าอยู่ไหน หนูไม่รู้ว่าหนูอยู่ไหนพะนะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่ไซปรัสค่ะ และหลังจากที่ออกจากสุสานแล้วนะคะ โทรศัพท์แม่จ๋าก็หมดแบตค่ะคุณผู้ชม อย่างที่บอกว่าคือเราเอาที่ชาร์จมาและคือใช้ไม่ได้ ดังนั้นเราต้องมาหาซื้อใหม่เนาะ ตอนนี้เราก็แวะเข้าห้างค่ะคุณผู้ชม มาตามหาซื้อที่ชาร์จแบตเตอรี่นะคะ และเดี๋ยวเราจะไปกันต่อเนาะโปรแกรมของเราต่อไปนี้ก็คือจะไปเที่ยวทะเลค่ะ
ป้าป้า
ถนนเลียบชายทะเล
Oh, da ist meine Yacht.
Ja, die haben wir gesehen, oder?
Ja.
และตอนนี้เราก็ได้ที่ชาร์จแบตมาแล้วค่ะคุณผู้ชม ได้ทั้งแบบชาร์จในรถแล้วก็ชาร์จในอาคารอะไรแบบนี้เนาะ และทีนี้ตอนนี้ก็จะประมาณบ่ายแล้วค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะแวะทานอาหารกันที่เมืองนี้ก่อนเนาะ ซึ่งถนนที่เราขับมาก็จะเป็นเลียบชายทะเลแบบนี้เลยนะคะ พอหลังจากที่เราทานอาหารกันที่เมืองนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะคะ เพื่อที่จะไปเที่ยวทะเลอีกที่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าทะเลที่นี่จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ
Ja, das auch. Die ersten 10 Kilometer ist er gegangen, ist er schon gestanden.
หลังจากทานอาหารเที่ยงกันแล้วนะคะ เราก็เดินทางมาประมาณสักระยะหนึ่งนะคะคุณผู้ชม เราก็จะมาเจอชายทะเลซึ่งดูแล้วคือสวยงามมากค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าบรรยากาศคือไม่มีแดดค่ะคุณผู้ชม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากๆเนาะ แต่ว่าดูน้ำทะเลแล้วเหมือนแบบว่าสวย
Die Meeresgöttin,
หนูเห็นทะเลไหมลูกสวยมากเลยเช้า
die da
และสองข้างทางที่เราผ่านมาก็คือว่าจะเป็นภูเขานะคะ ไม่ค่อยสูงมาก แล้วก็สลับกับเป็นที่ราบเนาะ ซึ่งต้นไม้ใหญ่ไม่ค่อยจะมีนะคะสำหรับที่นี่ แล้วก็ดูสภาพเหมือนจะเป็นหินเป็นอะไรแบบนี้เนาะ แต่ว่าก็คือสวยงามไปอีกแบบค่ะคุณผู้ชม และตอนนี้เราถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวจอดรถและไปดูทะเลกันค่ะ ไปดูกันว่าทะเลที่นี่จะสวยงามขนาดไหน จะเหมือนเมืองไทยบ้านเราไหมนะคะ ไปดูกันค่ะ อยากบอกว่าทะเลที่นี่สวยมาก แต่นี่คือชุดที่เรามาเที่ยวทะเลตอนฤดูหนาวค่ะคุณผู้ชม อย่าหาทำนะคะ ใส่เสื้อกันหนาวมาเที่ยวทะเลฤดูหนาวไม่ได้เล่นน้ำนะคะคุณผู้ชม ที่ยุโรปนะคะ ทะเลคือหนาวจัดมากไม่สามารถเล่นน้ำได้นะคะ เพราะฉะนั้นชุดที่เรามาเที่ยวทะเลฤดูหนาวในยุโรปก็จะประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม ทั้งหมวกทั้งถุงมือและงานนี้นะคะ เพราะว่าลมหนาวมากนะคะ เดี๋ยวไปดูวิวด้านหลังด้านหน้ากันค่ะ นี่ก็คือจะเป็นโขดหินนะคะ ซึ่ง ทะเลตรงนี้มีแต่โขดหินมีแต่ก้อนหินอะไรเยอะแยะเป็นทะเลที่สวยงามมากนะคะ คลื่นตรงนี้ค่อนข้างจะแรงนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ก้อนหินมีแต่สวยๆเลยค่ะ สวยมาก ทะเล น้องอเล็กก็ไปตรงนู้น เดินขึ้นไปตรงนู้นได้นะคะ ทุกคนไปกันหมดละ เดี๋ยว แม่จ๋าจะพาดูน้ำทะเล จับได้ไหม มา จับนิดนึงโอ้ น้ำในตู้เย็นในช่องฟิชดีๆนี่เอง อย่าหาทำนะคะถ้าใครจะมาเที่ยวทะเล ใครจะมาเที่ยวทะเลที่ยุโรปนะคะคุณผู้ชม ให้มาฤดูร้อนค่ะคุณจะได้เล่นน้ำนะคะ ถ้ามาฤดูหนาวคุณก็จะได้ นั่งมองดูทะเลสวยๆแบบนี้นะคะ โอ้สวยมาก ฮัลโหลป้าป้า ทุกคนก็มาดูวิวค่ะ น้ำทะเลเค็มอยู่นะ <laughs> อะไรป้าป้า อักตงนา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  อย่าหาทำไม่เอานาไปทางนู้นนู่น ไปดูวิวตรงนู้น คิม เดี๋ยวมาดูก่อน โอเคอ่ะ โอเคให้ป๊าป๊าถ่ายวิดีโอให้เอา อยู่ โอเคเนาะไม่
Gut.
ก็ได้แค่นี้แหละค่ะคุณผู้ชมถ้าให้พ่อบ้านเป็นตากล้องให้นะคะ <laughs> เขาก็บอกว่าดีแล้วก็สวยในสไตล์ของเขาแหละนะคะก็นั่นแหละไม่ต้องแปลกใจว่าถ้าเกิดมาเที่ยวหรืออะไรแม่จ๋าก็ไม่ค่อยจะมีภาพสวยๆอะไรเหมือนใครเขานะคะคุณผู้ชมก็ประมาณนี้ค่ะ โอเค พอออกจากตรงนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูบ้านของ น้องสาวป๊าป๊านะคะคือเขาเช่าบ้านทิ้งไว้ที่นี่1 ปีค่ะคุณผู้ชมเขาก็จะไปไปมาๆนะคะจริงๆแล้วเขาอยากย้ายมาอยู่ที่นี่เลยแต่ว่าติดว่าย่าคืออยู่ที่ออสเตรียคนเดียวดังนั้นคือช่วงนี้เขาจะไปไปมาๆค่ะคุณผู้ชมเขาก็เลยเช่าบ้านทิ้งไว้เป็นแบบปีต่อปีค่ะไปไปมาๆค่ะ Hello baby สวัสดีครับคุณผู้ชมยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ หนูอยู่ไหนคะ
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าอยู่ไหน หนูไม่รู้ว่าหนูอยู่ไหนพะนะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับทริปวันนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกัน อันนี้เป็นทางผ่านเนาะก็จอดแวะค่ะคุณผู้ชม และเดี๋ยวเราจะไปต่อกันอีกที่หนึ่งนะคะ ตามไปดูว่าที่นี่จะมีอะไรบ้างที่นี่ไซปรัสค่ะ เมื่อคุณมาเที่ยวทะเลยุโรปในฤดูหนาวนะคะ ก็จะเห็นบรรยากาศประมาณนี้นะคะ นั่งชมคลื่นทะเล สวยๆอ่ะฮะ โอเค
Unter Wasser.
ก้อนหินมีแต่สวยๆเลยเนาะ นี่
Andere Stadt, ein anderes Hotel.
ไปไหนต่อ หิวยัง โน ระวังลูกระวังระวัง หินจะกระโดนใส่คนอื่นนะลูก
Mama, nimmst du dich bitte?
และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเราก็ออกจากทะเลนะคะ เราก็จะเดินทางไปอีกเมืองหนึ่งเนาะซึ่งจะไปดูที่พักของน้องสาวป๊าป๊าอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะพักแถวๆนั้นในคืนนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวแม่จ๋าจะมาเล่าให้ฟังถึงประวัติประเทศไซปรัสให้ฟังคร่าวๆนะคะ คือประเทศไซปรัสนะคะเป็นประเทศที่อยู่ในเกาะค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเป็นเกาะขนาดใหญ่อันดับ 3 ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ ทางตะวันออก ซึ่งอยู่ทางใต้ของประเทศตุรกีห่างกันประมาณสัก 44 ไมล์ถึงแม่จ๋าบอกว่าที่ที่เรามาเนี่ยคือไม่ได้สัมผัสได้ถึงแผ่นดินไหวที่เกิดที่ประเทศตุรกีเนาะเพราะเราอยู่กันคนละฝั่งนะคะ ดังนั้นเราก็เลยพากันมาเที่ยวนะคะ ตอนแรกว่าจะยกเลิกทีนี้คือเขาไม่ได้มีผลกระทบ ดังนั้นเราก็เลยเดินทางมาเที่ยวที่นี่นะคะคุณผู้ชม และที่นี่นะคะ สกุลเงินที่เขาใช้ก็เป็นเงินยูโรนะคะ เขาก็อยู่ในทวีปยุโรปของเรานี่เองนะคะ และเมืองหลวงของเขาที่นี่ก็คือนิโคเซียนะคะ ซึ่งเป็นเมืองหลวงที่เดี๋ยวเราก็จะผ่านนะคะ คุณผู้ชมก็อาจจะเห็นนะคะในคลิปนี้แหละเดี๋ยวอีกสักพักเราก็จะไปถึงเมืองหลวงตรงนั้นเนาะและภาษาที่เขาใช้นะก็เป็นภาษากรีกนะคะ แล้วก็เป็นตุรกีนะคะแต่ส่วนมากที่แม่จ๋าได้ยินมาก็จะเหมือนออกแนวกรีกๆอะไรแบบนี้ที่เขาพูดกันเนาะและเรื่องอาหารการกินที่นี่มีปลา มีอาหารซีฟู้ดอะไรคือเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็อาหารที่นี่หลากหลายดีค่ะคุณผู้ชม แล้วก็แม่จ๋าคิดว่าถูกใจนะคะ อร่อยด้วยค่ะ แล้วว่ากันว่าคนไทยที่มาอาศัยคือมาแต่งงานแล้วมาอาศัยอยู่ที่นี่ก็ทั่ว ประเทศไซปรัสประมาณ 300 คนค่ะคุณผู้ชม และประมาณ 100 คนเนี่ยคืออาศัยอยู่ในเมืองนิโคเซีย ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศไซปรัสค่ะ สภาพอากาศของที่นี่แม่จ๋าคิดว่าคือน่าอยู่มากๆค่ะ คุณผู้ชมเหมาะที่จะเป็นเมืองตากอากาศนะคะ แล้วก็มีแสงแดดตลอดทั้งปี แต่ว่าคือในฤดูร้อนช่วงเดือนมิถุนาอะไรเนี่ย คืออุณหภูมิจะสูงสุดถึง 40 กว่าองศาเลยค่ะคุณผู้ชม 46 องศาประมาณนี้ก็เคยมีนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับประเทศไซปรัสค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงเอาไว้ต่อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันนะคะ มีความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ